Action.
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
How to Drip Coffee ขอนำเสนอสูตรที่ 8 ของทางร้าน สูตรนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
Coconut Drip ครับ
Coconut Drip อุปกรณ์นะครับ วันนี้เรามาใน How to Drip Coffee มาในถุงแบบไหนครับ
แบบ big bag
Drip Bag นะครับ และเราก็มีน้ำมะพร้าว แล้วก็มีผงโกโก้นะครับ จะทำยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเคไหมครับ GO
เพราะว่ามันมีแก้วด้วย
อันดับแรก เราแกะ How to Drip Coffee ออกมาก่อน
โอเคครับ
ดมกลิ่นสิครับ
หอมครับแต่ยังไม่ค่อยหอมมากครับเพราะยังไม่ได้เติมน้ำเยอะครับ
เป็นไงบ้างครับ นี่นะครับ How to Drip Coffee ในแบบ Drip Bag นะครับ
เดี๋ยวแกะเองครับข้างในครับ
ตาม step ของเราทำยังไงครับ ฉีกซอง ง่ายมากครับ ใครก็ฉีกได้ หลังจากนั้นเรากางขา
เดี๋ยวกางเองครับ
แล้วค่อมไปที่แก้วครับ
แต่มัน
หอมไหมครับ
ยังไม่หอมครับเพราะยังไม่ได้เติมน้ำเยอะยังไม่ได้เติมน้ำ
ค่อมไปที่แก้วนะครับ แล้วก็เติมน้ำร้อน ตาม step เราครับ
เดี๋ยวเติมเองครับ
เติมน้ำร้อน 3 ครั้ง ครั้งแรกครึ่งซอง
โอเคพอ
ครั้งที่ 2
ตองเต็มตอง drip bag
เต็มซอง drip bag ครับ
bag
แล้วเราก็รอครับ ตอนนี้นะครับเรามาเปลี่ยนสถานที่นะครับ เรามาเที่ยวกัน ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ GO
โรงแรมครับ
โรงแรมที่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เชียงรายครับ ไม่ใช่เชียงใหม่ใกล้ๆกัน แล้วก็ครั้งที่ 3 นะครับ เต็มถุง drip bag วันนี้นะครับเรามาทำกิจกรรมนอกบ้านเนี่ย
มัน
เราก็สามารถนำ How to Drip Coffee เนี่ยไปทานได้นะครับ เพราะว่าพกพาสะดวก
แต่ว่า กลับบ้านช้ามากเลยครับ
โอเครสตอนนี้กลิ่นหอมไหมครับ GO ดมสิครับ
หอมครับตัวนี้ใกล้ลงหมดแล้วครับ
โอเคนะครับ
เอาออกเลยครับ
เอาออกเลยนะครับ
สั่นๆ
เดี๋ยวพ่อจะเอานี่มาลองก่อนนะครับ
อะไรอันนั้นคืออะไรอ่ะ เอามาสองแก้วเหรอ
ครับผมหลังจากนั้นเราเติมน้ำมะพร้าวลงไปครับ GO
มันไม่ใช่น้ำมะพร้าวครับน้ำเย็นน้ำมะพร้าว
เทลงไปเลยครับ อันนี้เราจะเป็นสูตรร้อนนะครับ
ตอนพ่อครับถ้าพ่อมาบอกให้หยุดตอนไหนก็หยุดเลย
โอเคเทเลยครับ
พอไหม
อีกนิดนึงครับ โอเคพอครับ หลังจากนั้นครับ เราจะโรยผงโกโก้ลงไปนะครับ GO โรยผงโกโก้ลงไปให้หน่อยครับ
ออกครับ เทไปหมดเลยครับ
โอเคครับเทไปเลยครับ
ตรงไหนครับ
พอครับ จากนั้นเราจะคนให้เข้ากันครับ
แต่มันจะหวานไหม
อันนี้เนี่ยจะได้มีความหวานนะครับจากน้ำมะพร้าว แล้วก็ความมันจากผงโกโก้ แล้วก็ความหอมของกาแฟด้วยครับ
เพราะนั้นจะขอลองกินดูนะ
เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันดูว่ารสชาติเป็นยังไง ลองดมกลิ่นสิครับ
แบบหอมไม่เห็น
<laughs> อร่อยมากครับ อร่อยมาก เป็นกลิ่นโกโก้กับน้ำมะพร้าวที่ลงตัวมากนะครับจิโอมานี่ก่อน มานี่ก่อน มานี่ก่อน มานี่ก่อน
เอ๊ะ
มานั่งก่อนมาปิดไอ้นี่ก่อนปิดรายการก่อนสำหรับวันนี้นะครับ How to Drip Coffee เรานำเสนอสูตรที่ 8 ของทางร้าน สูตรนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับ
Coconut Dip ครับ
Coconut Dip ครับ เป็นสูตรร้อนด้วยนะครับ ทานอุ่นๆ สบายเลย และคราวหน้าครับ หากสงสัยว่าเราจะมีสูตรอะไรต่อเนี่ย ติดตามได้นะครับ กับสูตรที่ 9 ว่าเราจะทำอะไรนะครับสำหรับวันนี้
พรุ่งนี้ครับ
โอเคสำหรับวันนี้เราไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอกินของโอตินหน่อยครับ